กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอชลน่านแจงแคมเปญไล่หนูตีงูเห่าเป็นเทคนิคการหาเสียง หมอชลน่านแจงแคมเปญไล่หนูตีงูเห่าเป็นเทคนิคการหาเสียงอาจกระทบภูมิใจไทยบ้าง แต่ไม่เคยคิดเป็นศัตรูมองทุกพรรคคือคู่แข่ง วันที่ เจ็ด สิงหาคม หกหก นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงแคมเปญช่วงหาเสียงไล่หนูตีงูเห่าว่าการรณรงค์หาเสียงของพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอาจมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง โดยแคมเปญไล่หนูตีงูเห่าเป็นการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้ง เราไม่เคยคิดว่าเป็นศัตรูกับใคร เป็นเพียงเทคนิคการหาเสียง ทุกพรรคเป็นคู่แข่งทางการเมือง ภายหลังยุติการเลือกตั้ง เราก็มาทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบอำนาจจากประชาชน ถ้าร่วมกันเป็นรัฐบาลได้ก็ร่วมกัน ถ้าร่วมกันไม่ได้ก็เป็นฝ่ายค้านเป็นวิถีทางทางการเมือง เมื่อถามว่า เมื่อถามต่อว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีเดิมหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านระบุว่ายังไม่ได้ลงลึกไปถึงการต่อรองกระทรวง ขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม ค่ะ